ตุ๊กตาผีสิงสุดหลอนชื่อแอนนาเบล หลายคนคงคุ้นหูมาบ้างแล้ว บอกไว้เลยว่าตุ๊กตาตัวนี้มีตัวตนจริงๆบนโลกใบนี้ค่ะ เรื่องเป็นมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง กลายเป็นตัวละครผีที่ถูกพูดถึงหนังสยองขวัญเรื่อง The Conjuring หลายคนคงสงสัยว่าแอนนาเบลตัวจริงมีที่มาที่ไปยังไง และมีฤทธิ์เดชน่ากลัวเหมือนกับในหนังหรือเปล่า ตุ๊กตาแอนนาเบลจริงๆไม่ได้ดูน่ากลัวแบบในหนังเลย แต่เป็นตุ๊กตาหน้าตาบ้องแบวชื่อแร็กแอนซึ่งเป็นตุ๊กตาผ้าดาดๆเลย หรือฝรั่งเรียกว่า Rag doll มีผมสีแดงทำจากไหมพรม จมูกสามเหลี่ยมสีแดงสวมชุดสีขาวและถุงเท้าลาย โดยมีนักเรียนพยาบาลหญิงคนหนึ่งชื่อดอนน่าได้รับตุ๊กตาแร็กแอนเป็นของขวัญวันเกิดครบรอบ 28 ปีจากแม่ของเธอ โดยแม่ของเธอซื้อตุ๊กตาเก่าแก่ที่เป็นตุ๊กตามือสองตัวนี้มาจากร้านขายของเล่นแห่งหนึ่งในปี 1970 ซึ่งตอนนั้นตุ๊กตาตัวเนี้ยได้ถูกปีศาจสิงอยู่แล้ว และเหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้นจริงนั้นเริ่มต้นจากการที่ตุ๊กตาเริ่มเคลื่อนที่ได้เอง ดอนน่าเจ้าของตุ๊กตาที่แชร์หอพักเล็กๆ กับเพื่อนนักเรียนพยาบาลของเธอที่ชื่อแองจี้พบว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันไม่ได้อยู่ตรงกับจุดที่เดิมที่เธอวางไว้ ทีแรกก็ขยับเปลี่ยนตำแหน่งอยู่แค่บนเตียงของดอนน่า แต่หลังจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปอยู่อีกห้องหนึ่งได้เอง หรือกลับมาอยู่ในห้องนอนของดอนน่าที่ปิดไว้แล้ว บางครั้งก็พบว่าเจ้าตุ๊กตายังอยู่ในท่ากอดอก และขัดสมาธิ ไม่ก็ยืนสองขาพิงเก้าอี้ในห้องครัว จากนั้นก็เริ่มเฮี้ยนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีเศษกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนด้วยดินสอ เป็นลายมือเด็กวางทิ้งไว้ในหอพักของพวกเธอ คำส่วนใหญ่ที่เห็นบ่อยๆ คือ help us หรือ help Lou ซึ่งลูก็คือแฟนหนุ่มของแองจี้ที่อาศัยอยู่ในหอพักกับพวกเธอด้วย เหตุการณ์เริ่มน่ากลัวขึ้นเมื่อวันหนึ่งดอนน่ากลับมาพบว่าตุ๊กตาอยู่บนเตียง และมีรอยเลือดอยู่บนมือทั้งสองข้างของตุ๊กตา เมื่อเจอแบบนั้นพวกเธอก็เลยต้องเชิญคนทรงผีมาช่วยดูว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มีผีสิงอยู่หรือไม่ คนทรงคนแรกที่นั่งอยู่กับดอนน่าและแองจี้กับตุ๊กตาบอกว่าที่ตั้งของหอพักของเธอตรงนี้เดิมทีเป็นทุ่งหญ้าโล่ง มีเด็กสาววัย 7 ขวบชื่อว่าแอนนาเบล ฮิกกินส์เสียชีวิตอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แล้วเมื่อตุ๊กตาตัวนี้เข้ามาที่หอพัก วิญญาณของแอนนาเบลเลยเข้าสิง เนื่องจากเธอเป็นเด็กที่ชื่นชอบตุ๊กตามาก จากนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์ที่เชื่อว่าวิญญาณของแอนนาเบลออกอาละวาด ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นกับดอนน่าและแองจี้ แต่เกิดขึ้นกับลูแฟนหนุ่มของแองจี้ อย่างเช่นคืนหนึ่งที่ลูตื่นขึ้นมากลางดึก พบว่าเขาขยับตัวไม่ได้ เขาเห็นเจ้าตุ๊กตาแอนนาเบลอยู่ที่ปลายเท้า และค่อยๆคลานขึ้นมาที่ขา ไล่มาจนถึงหน้าอก จนเขาเริ่มหายใจไม่ออก อึดอัดจนหน้ามืดและสลบไป เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและมั่นใจว่าไม่ได้ฝันไป อีกเหตุการณ์หนึ่งคือระหว่างที่ลูและแองจี้อยู่ในหอพักกันสองคน พวกเขาก็ได้ยินเสียงกุกกักมาจากห้องนอนของดอนน่า ซึ่งเธอไม่ได้อยู่ในห้อง ลูรอให้เสียงเงียบลงและเปิดประตูเข้าไป เขาเห็นตุ๊กตาแอนนาเบลนอนอยู่บนพื้น เขาเดินข้ามมันไป และรู้สึกว่ามีใครอยู่ข้างหลังเขา เขาหันหลังกลับมาดูแล้วพบว่าไม่มีใคร แต่ทันใดนั้นเองตัวเขาก็งอลง และเกิดเลือดไหลที่หน้าอก และยังพบว่ามีรอยข่วนบนหน้าอกเขาถึง 7 รอย แต่รอยเหล่านั้นก็หายไปภายใน 2 วัน เจอแบบนี้เข้าไปดอนน่าต้องตามผัวเมียปราบผีวอร์เรนเข้ามาช่วย ซึ่งพวกเขาพบว่าแอนนาเบลเป็นปีศาจร้าย จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของมันก็คือเข้าสิงดอนน่าหรือยึดวิญญาณของเธอไป พร้อมอธิบายว่าปกติปีศาจจะไม่เข้าสิงสิ่งของหรือตุ๊กตา แต่จะสิงร่างของคน เมื่อได้ยินแบบนั้นดอนน่าจึงจัดการให้บาทหลวงมาทำพิธีที่หอพัก และให้ผัวเมียวอร์เรนนำตุ๊กตาแอนนาเบลไปจากพวกเธอ แต่เรื่องเฮี้ยนยังไม่จบ ระหว่างที่ผัวเมียวอร์เรนนำตุ๊กตาของแอนนาเบลขึ้นรถ และขับกลับบ้าน ก็เกิดรถเสียตลอดทาง เบรกไม่หยุดบ้าง เครื่องยนต์หน่วงบ้าง พวงมาลัยใช้งานไม่ได้บ้าง จนถึงขั้นต้องหยุดรถเพื่อพรมน้ำมนต์ใส่ตุ๊กตาไปตลอดทาง โชคดีที่พวกเขารู้ทันตั้งแต่แรก เลยขับรถกลับบนเส้นถนนนอกเมือง ไม่ใช่ถนนไฮเวย์สายหลัก มิฉะนั้นแอนนาเบลคงจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อไปถึงบ้าน เอ็ดวางตุ๊กตาวางไว้บนโต๊ะ แอนนาเบลก็เริ่มแสดงฤทธิ์เดชให้เห็นแบบไม่ปิดบัง เช่น ลอยตัวขึ้นบนอากาศเป็นครั้งคราว ไม่นานนักเหตุการณ์ก็ค่อยๆ ลดลงจนหยุด ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าลอเรนปีศาจร้ายเริ่มสงบ แต่เปล่าเลย มันยังไม่จบ ตุ๊กตาแอนนาเบลย้ายตำแหน่งไปมาจนพวกเขาต้องเชิญบาทหลวงมาช่วยจัดการ ซึ่งเมื่อเสร็จกิจ บาทหลวงก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำระหว่างทางกลับบ้าน โชคดีที่เขารอดชีวิต แต่จุดนี้เองทำให้เอ็ดและลอเรนไม่ย่ามใจในฤทธิ์เดชของตุ๊กตาร้ายตัวนี้ พวกเขานำมันมาใส่ตู้กระจกที่ล็อกกุญแจไว้ มีไม้กางเขนติดอยู่ด้านบน และติดป้ายห้ามเปิดเด็ดขาด ทุกวันนี้ตุ๊กตาแอนนาเบลยังถูกเก็บไว้ที่ Occult Museum ซึ่งของเอ็ดและลอเรนในคอนเนคติคัตซึ่งนานๆจะเปิดให้เยี่ยมชมที เมื่อมีการจัดอีเวนต์เล็กๆ ชื่อว่า Warrenology ใครเป็น FC ของหนังเรื่องแอนนาเบลบ้าง ดูถึงภาคไหนกันแล้วคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ